ทำไมทำดีแล้วถึงยังลำบากไม่ได้ดีสักที ความรู้สึกสงสารตัวเองเป็นเครื่องวัดว่าเรายังดีไม่พอยังดีไม่เข้าถึงจิต ถ้าหากรู้สึกว่าเราทำดีแล้วแต่ยังสงสารตัวเองอยู่ ขอให้บอกตัวเองว่าความสงสารตัวเองนั้นเป็นเครื่องวัดว่าเรายังดีไม่พอ เรายังดีไม่เข้าถึงจิต ถ้าดีจนเข้าถึงจิตแล้วจะไม่มีอาการสงสารตัวเอง จะไม่มีอาการถามว่าเมื่อไหร่จะได้ดี เพราะเราได้ดีตั้งแต่ทำแล้ว มีความรู้สึกชุ่มชื่นใจหล่อเลี้ยงตัวเอง และจะบอกตัวเองได้ว่า ถึงแม้จะต้องตายไปด้วยความลำบากทางกายแต่มันสบายใจอยู่อย่างนี้เรายอม คำว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีสักทีไม่ได้ดีภายนอก รู้สึกสงสารตัวเองว่าอุตส่าห์ทำดีมา ทำไมธรรมะไม่คุ้มครองทำไมไม่ช่วยอะไรอย่างนี้ ทำดีมาหลายปีแล้วทำไมยังลำบากอยู่ ขอให้เข้าใจว่า ความดีไม่ได้ช่วยให้รวยขึ้น ความดีช่วยให้สบายใจขึ้น เวลาคนเรามาถึงทางตัน มักคิดไม่ออกจริงๆนะว่า เหตุผลที่ถูกต้องสมควรกันคืออะไร อย่างเช่นหลายคนบอกว่า ขายของไม่เป็นไม่อยากค้าขาย เสร็จแล้วก็กลับบ่นว่าเมื่อไหร่จะรวยสักที ทั้งๆที่ก็ยื่นมือรับเงินเดือนเท่าเดิม แต่ถ้าเมื่อไหร่เราขยับที่จะคิดแตกต่างจากเดิม หาทางไปเรื่อยๆด้วยวิถีทางที่ถูกต้อง ในที่สุดจะหาทางเจอนะครับ เวลาธรรมะช่วยคุ้มครองไม่ให้เรายากลำบาก บางทีก็ผ่านวิธีส่งคนมาส่งวิถีทางส่งช่องทางอะไรมามากมาย แต่หลายคนปฏิเสธ สิ่งที่จะทำให้พ้นจากความลำบากทางการเงินคือหัวคิดความฉลาดในการหาเงิน และต้องเป็นความคิดที่ต่างจากที่กำลังคิดอยู่ แต่ถ้าหากว่าวิธีการหาเงินยังเป็นเหมือนเดิมก็จะยังจนเท่าเดิม